สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Joy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ พาขึ้นบก ไม่พาลงทะเล พามากิน เอ็นแก้วหมู อันนี้เป็นเอ็นแก้วของหมูนะคะนี่ ต้มแบบเปื่อยๆอันนี้สำหรับ ต้มแห้งมากินกับแจ่วจิ้มแจ่ว อันนี้เป็นต้มแซ่บ ต้มแซ่บเอ็นแก้ว วันนี้ต้องขอบคุณผู้ เขาเรียกอะไรอะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะพี่สาว เขาเปิดร้านขาย ต้มแซ่บเอ็นแก้วที่ตลาด เขาเห็นเราทำคลิปเขาก็อยากให้เรา เอา วัตถุดิบของเขาอะมาทำโชว์ก็เลย เขา เป็นสปอนเซอร์ ให้เอามาให้เราทำเพื่อจะถ่ายคลิปกินให้ทุกๆคนดูต้องขอบคุณพี่สาวสุดสวยด้วยนะคะ พี่สมคิด ต้องรีบบอกชื่อด้วยเดี๋ยว ต่อไปมีคนติดตามเยอะๆเดี๋ยวจะบอกว่าพี่ขายอยู่ที่ไหน จะได้ไปอุดหนุนกันเขาทำอย่างแซ่บเลยแต่เขาให้วันนี้เขาให้วัตถุดิบมาให้หนูมาทำเองหนูก็ มีร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมฝีมือก็ไม่ใช่ย่อยทำเลยทำเองเด็ดมากค่ะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ ไปกินกันเลยดีกว่า วันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ด แล้วก็ผักเครื่องเคียง ก็มากินกันเลยวันนี้กินข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวหิวข้าวแล้วไปกันเลยค่ะ ไปแล้วจะกินข้าวเหนียวคำโตๆกับเอ็นแก้ว แบบเปื่อยๆกินกับน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยอร่อย นี่น้ำจิ้ม ใส่ข้าวคั่วบีบมะนาว น้ำปลา ขออนุญาตใช้มือนะคะวันนี้ หยิบนี่ อันนี้ต้มแซ่บอร่อยมากเลยทุกคน บีบมะนาวลงไป มันออกรสชาติแบบ กลมกล่อมออกเปรี้ยวนิดๆอร่อย กินกับข้าว สุดยอด สุดยอดมาก ใช้กรรไกรตัดหน่อย เอ็นเขาแบบ ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำทั้งแห้งได้ทั้งน้ำได้ อร่อย มืดแล้วยังมีแมลงวันอีก สุดยอดเลยทุกคน ทำมาเยอะๆอ่ะ กินไม่หมดหรอกครับ เพราะท้องกระเพาะเล็กนิดเดียวกินไม่หมดแต่อยากมาทำ คลิปกินให้ทุกคนดู คลิปต่อไป เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ทำไว้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็จะมากิน ให้ทุกคนดูอีก กินกับข้าวเหนียวนี่แหละ เป็นของชอบของหลายๆคน ส่วนตัวหนูก็ชอบมากเลย คลิปพรุ่งนี้นะ เป็นอาหารที่แบบว่ากินมาตั้งแต่เด็ก ดูดิ ใสๆเลยค่ะ ใสๆเลย แบบกินเพลินๆเลยอะ จิ้มแจ่ว ใสๆ อร่อยมากเลยทุกคน จี๊ดจ๊าดมาก อร่อย ยุงเขาเยอะ สุดยอด แบบเขาต้มมาเปื่อยแล้วอะ ต้มมาแบบอย่างดีเลยอะสะอาดมาก ต้มมาแบบ สะอาดสะอ้าน กรรไกรตัด ให้มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆหน่อย ได้กินง่ายๆเนาะ จิ้มแจ่ว กินไม่หมดหรอกทุกคน มันเยอะ มากินด้วยกัน อร่อยมาก กินอาหารทะเลมาหลายวันแล้ว วันนี้แบบกินอาหารบนบกบ้าง อร่อย ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ อยากให้ทำแบบไหนกินอะไรบอกได้เลย อันไหนสรรหามาได้เดี๋ยวสรรหามากินให้ทุกคนดู ค่อยๆกินไปเดี๋ยวก็กินเก่งเหมือนคนอื่นเขาแหละเนาะ กินข้าวจะหมดถุงแล้ว ไม่อ้วนให้มันรู้ไปนะทุกคนนะ อร่อย อร่อยแต่ท้องแน่นแล้วเริ่มแน่นแล้ว ใครอยากกิน ต้มเอ็นหมูเชิญมาที่ร้านได้เลยนะคะ ต้มเอ็นแก้วหมู ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มเครื่องใน ที่ร้านมีค่ะ ก็มีลาบมีส้มตำมีอาหารตามสั่ง ทุกอย่างเลย เริ่มอิ่มแล้วค่ะทุกคน ท้องไปไม่ไหวแล้วได้เท่านี้ แต่อยากมาทำให้ทุกคนดู อยากทำไอ้นู่นไอ้นี่อยากทำหลายอย่าง วันนี้ก็ ต้องขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะคะ อิ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา กินให้ทุกคนดูอีก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของช่อง Joy Channel นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย